อันตัวรู้สึกจังไดตัวไปอันไหว้พระ
ก็ข้อยรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขแหมรู้สึกสงบมีความสุข เป็นแต่อยากไปอีกอยู่
ไปอีก อันก็เห็นตัวนางอันอธิษฐานตั้งโน้ตั้งโดนอยู่ในโบสถ์อ่ะตัวอธิษฐานอีหยังบอกได้เลยอยู่บอก
ก็ได้อยู่ข้อยอธิษฐานว่า สาธุเด้อนะ อัน ขอให้ผู้ข้านั่นอยู่ดีมีแรงมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกสิ่งอย่างให้พ่อแม่มีความสุขอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร แล้วก็ ให้เบิดหนี้เบิดสิน สำคัญก็คือว่า ให้ถืกขอให้ผู้ข้าถืกรางวัลที่หนึ่งเอาบ่หลายดอก เอายาน3 ใบก็พอ
3 ใบ18 ล้าน
แม่น
เอ้า แล้วตัวหยอดตู้ไปจักบาท
ข้อยการหยอดตู้ไปวัง20 บาท
9 บาท
อืม
20 บาทอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เออ
เฮ้ย เขา บริจาคเป็นแสน เขายังมาถูกคืออีหยังใส่สมองเพิ่นได้ถูก
ก็อยากถืกเนาะ